สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนนะคะทำสลัดแตงกวาทูน่านะคะ เป็นสลัดง่ายๆนะคะ ที่ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แต่รับรองว่าทำออกมาแล้วอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้ใช้แตงกวาญี่ปุ่น 2 ลูกนะคะ วิธีเลือกแตงกวาญี่ปุ่น ที่สดนะคะ ก็คือให้เลือก แตงกวาที่มีตุ่มขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้วต้องเป็นขั้วที่เด็ดใหม่แบบนี้นะคะ ไม่มีรอย ดำนะคะ แล้วก็ ไม่เหลืองนะคะ แบบนี้ค่ะ ทูน่าในน้ำมันนะคะ ใช้แบบกระป๋องแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าวโพดต้มก็ใช้แบบกระป๋องค่ะ แล้วก็มีสาหร่ายวากาเมะแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำให้พองตัวนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ โชยุค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำมันงาค่ะ แล้วก็มีงาขาวคั่วนะคะ อัตราส่วนผสมกบจะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเอาน้ำมันที่แช่ ทูน่าออกก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเอาน้ำมันใส่ลงไปในสลัดด้วยนะคะ จะทำให้สลัดแฉะนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาปรุง น้ำสลัดของเรานะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ โชยุนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ วันนี้จะปรุงรสอ่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำให้เด็กๆทานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานรสจัดนะคะ ก็สามารถเพิ่มเครื่องปรุงต่างๆ ได้ตามความชอบเลยนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมของเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันแล้วนะคะ คือน้ำตาลละลายแล้วก็เอาแรปปิดถ้วยแบบนี้นะคะ ใช้ถ้วยที่สามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้นะคะ เวฟที่ 500 วัตต์นะคะ ประมาณ 50 วินาทีนะคะ เพื่อให้ระเหยกลิ่นของน้ำส้มสายชูนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะไม่ชอบกลิ่นของน้ำส้มสายชูนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำแตงกวาต่อค่ะ ล้างทำความสะอาดแตงกวานะคะ แล้วก็ตัดขั้วหัวท้ายออกนะคะ ทำไมถึงตัดขั้วหัวท้ายออกนะคะ กบมีอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นแตงกวาเป็นแว่นบางๆแบบนี้นะคะ โรยเกลือนะคะ ประมาณ1หยิบมือนะคะ คลุกเคล้ากับแตงกวาที่เราหั่นไว้ให้ทั่วนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำจากแตงกวาออกมานะคะ เสร็จแล้วก็บีบน้ำออกจากแตงกวาค่ะ เห็นไหมคะ น้ำจากแตงกวาจะมีเยอะมากเลยนะคะ ทำไมถึงต้องบีบก็เพราะว่าจะช่วยทำให้รสชาติของน้ำสลัดนะคะ ซึมเข้าแตงกวาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สลัดจะไม่แฉะด้วยค่ะ สาหร่ายวากาเมะนะคะ เราแช่น้ำไว้ตอนนี้พองตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็บีบน้ำออกนะคะ แล้วก็ซับน้ำออกให้แห้งนะคะ ด้วยกระดาษทิชชู่ทำครัวค่ะ สาหร่ายวากาเมะถ้าชิ้นใหญ่ไปสามารถหั่นให้ชิ้นเล็กลงได้นะคะ ใส่ของที่เตรียมไว้ทุกอย่างลงไปในกะละมังที่เราจะคลุกเคล้าสลัดกันนะคะ ใส่น้ำสลัดที่เราเวฟไว้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้จนหายร้อนแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เพิ่มงาขาวคั่วลงไปนะคะ ให้มีรสสัมผัสกรุบกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรสชาติวันนี้นะคะ ถ้าผู้ใหญ่ทานอาจจะรู้สึกว่าอ่อนไปนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เพิ่มน้ำส้มสายชูลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สลัดแตงกวาทูน่าแบบง่ายๆนะคะ ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอร่อยแน่นอนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ